เจ๊ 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 อ่ะ ไลลา ไลลา เจ๊ เจ๊ เอาไป ตื่นนอนค่ะ ตื่นนอนแล้วค่ะ ตื่นนอนแล้วค่ะ ยิ้มสิ ยิ้มสิ เจ๊ <laughs> ชอบ เจ๊ เจ๊ ปุ่ม อ่ะ ไม่กัด ไม่กัด วะ วะ เจ๊เห็นเจ๊เห็นอาเจ๊เห็นอาเจ๊เห็นเจ๊เห็นเจ๊เห็น นี่ นี่ rabbit <laughs> A rabbit, a rabbit, a big cheese, a big cheese. จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ ไลลา ไลลา